วัสดีครับ สวัสดีกันนะครับยามเช้าๆพี่น้องตอนนี้กะนะครับ ประมาณจักโมงหนึ่งพี่น้องเด้อนะครับบรรยากาศกะ เมื่อคืนกะฝนนะครับตกลงมาแห้งเติบนะครับ ลงมาใส่นะครับ พวกต้นไม้ต้นไหลนะครับ หลังจากแล้งไปหลายมือเติบพี่น้องเด้อ มื้อนี้กะนะครับ โอ้ ซูมเติบแล้วพี่น้องนะครับนี่กะได้ถนน เป็นถนนลูกรัง นะครับแดงมาหน้าสวนแล้วพี่น้องพาพี่น้องมาเบิ่ง นะครับพื้นที่สูงสูงกว่าพื้นปูนนะครับเนี่ย เนี่ยคือเป็นถนนใหม่นะครับเด้อ นะไปสะดวกมาสะดวกแล้วล่ะแต่ว่า มันก็เป็นลูกรังแดงอยู่แต่ก็สิมีทางดงทางดำมาอยู่ที่พี่น้องในอนาคต นะก็สิเป็นถนนหน้าสวนเฮานะครับนี่ นะครับ อันนี้ก็ได้ลงต้นไม้แต่ว่าท่านนี่พอดอกพี่น้องเป็นต้นไม้ไอ้ไม้เลื่อยไม้ประดับนะครับพี่น้องอันนี้ก็ถนนหน้าสวนก็เขาเจ้าก็เฮ็ดเรียบร้อย นะครับ ที่แรกก็มันบางนะครับแล้วเขาจะมาเสริมอีกให้มันหนาขึ้นนะครับมันตึงเลยผ่าน นะอัดแน่นเรียบร้อย นะครับหน้าแรงหน้าหยังก็สิเที่ยวมาสะดวกดีนะครับ เก้าร้อยเมตรบ่พี่น้องนะครับนี่พูนนะครับจากนี้ไปพุ่นละ สูงกว่าประตูหน้าสวนเฮาอยู่ นะครับ นี่ก็กำลังสิลงไม้ไม้เลื่อยนะครับไม้ประดับไม้ ไม้ดอกไม้ประดับนะครับที่มันจับน้ำหัวนะครับพี่น้องเห็นบ่ นั่นกำลังแต่ว่าก็บ่พอดอกซื้อมายี่สิบต้น นะครับบ่พอดอกต้องซื้อมาอีก ประมาณยี่สิบกว่าต้นนะครับแล้วก็ หมู่ใดว่างผมก็ปลูกต้นคูนจังซี่เอาต้นคูนมาลงนะครับ ต้นคูนนะครับ นี่ไม้ประดับนะครับไม้เลื่อยนะครับ นี่คือมันเลื่อยแล้วเฮาเอามันสิเลื่อยไปน้ำมันนี่นะ เลื่อยน้ำไม้หัวเฮานี่ พี่น้อง นะครับ อันนี้ก็สิเอามาเสริมอีกมันมันบ่พอดอกซื้อมายี่สิบต้น อย่างละสิบหนึ่งหนึ่งนะครับไอ้หมูไอ้พวง ม่วงสาลีก็ปลูก ปลูกน้ำยังสี่ครับพี่น้องนี่แต่ก็สิเอามาปลูกอีกนะครับเสริมอีกม่วงสาลี อันนี้ก็เป็นคูนนะครับเด้อคูน อันนี้ก็คูน คูนก็หลายต้นเติบนะครับผมมาปลูก แล้วก็สิเป็นไม้ประดับ นะครับ เบิ่งนะครับค่อยๆเสริมไปเรื่อย นี่ครับนี่ ติดก็สิเอามาเสริมอีกเป็นยี่สิบกว่าต้นเพราะว่า ฝั่งนี้มันก็ ห่างกันเติบอยู่ก็สิเอามา ฝั่งนั้นได้ปลูกแค่ต้นเดียวหนึ่งหรือสองต้นนะครับฝั่งทางปุ่นคือเป็นหัวหัวหัวนี่มันจะเป็นหัวแบบมีดอกไม้พร้อมมาที่นี่นะครับ เนี่ยผมเสริมเสริมไม่เรื่อยไม่ได้เป็นดอกสีม่วงนะผมไปเห็นของแท้เขาแล้วผมก็เลยซื้อซื้อน้ำร้านเขาจะเอามาเขาจะปลูกไว้โชว์นะครับมันที่เลื่อยนะครับไม่เลื่อยเขาก็จับแต่งมันให้มันเลื่อยไปน้ำหัวจังซี่แหละแต่ตรงหนากว่านี้มันที่ถึงกันคือที่เบิ่งงามดีนะครับ ในอนาคตสองปีสามปีไปนะครับ นี่ อีกจักหน่อยผมบ่แน่มันอาจจะออกดอกนี่กำลังแตกยอดให้เฮา แต่ก็เสียมาเสริมอีก คิดว่าประมาณสามสิบต้นแล้วครับพี่น้อง น่าจะสามสิบต้น เพราะว่าต้องตลอดหนาทั้งพูนอีกนะครับ แล้วก็เสริมต้นคูนก็ทั้งแตกยอดไม้พี่น้องเห็นบ่ ต้นคูนนะครับ ต้นคูนทั้งผมก็ปลูกหลายนะครับ มองได้ว่างผมก็ปลูกต้นคูน <coughs> นะครับบรรยากาศ ดีครับพี่น้องซุ่มซ่ำเพราะว่าแรงมาหลายมื้อฝนตกนะครับ นี่ก็ ยามมื้อเช้านะครับ ระเบียง นะครับ กำลังแตกหน่อขึ้นไหม ไผ่ก็ได้สิได้ห่มมันอยู่ดอกบัดทีนี้พอมันออกโลนโพดก็สิได้ ห่มอยู่ นะครับกำลังแตกขึ้นไป อันละหน่อสองหน่อนะครับพอได้ กิ่งก้านเขา ก็สิเน้นลงไม้ประดับน้ำนะครับช่วงนี้ นะครับหน้าฝน ก็สิลงต้นไม้ ไม้ดอกไม้ประดับ โดยส่วนมากเรากำลังเฮ็ดแปลงปลูกไม้ดอกไม้ประดับอยู่ครับ นี่ก็ยามมื้อเช้านะครับเด้อ ถ่ายวิดีโอพี่น้องเบิ่งแล้วก็สิพาเบิ่ง ไอ้นี่นะครับไอ้ เดี๋ยวสิให้อาหารปลา นี่ก็หญ้านะครับหญ้ากำลังปลงใหม่หลังจากมันแห้งไปจังซี่มันกำลังปลงใหม่ นะครับ ถ้าตัดจำมันมันสิตายพี่น้องเราจะไปตัดจำหลาย นะครับแล้วก็มาหาอาหารนำ ยามเช้าก็สิเป็นดอก นี่บักลิ้นฟ้า พุ่น ปีนี้นะครับ ไอ้ แมงอีนุนก็อยู่กินบ่ทันดอกเบิ่งทรง นี่ครับ มันออกคักออกแน่อีหลีเพราะมันแต่ว่าถ้ามันมีแมงอีนุนจับจังซี่เฮาก็ ไอ้นั่นพี่น้องผมว่า เอาไพเลตนำมันลดนะครับแมงอีนุนจับ นี่กำลังเป็นหน่วยพุ่นนะ ปีนี้นะครับแมงอีนุนกินบ่ทันเลย มันเป็นบักเพกาเตียนะครับเด้อนี่ เพกาพันเตียนะครับพุ่น ดกคักปีนี้นะครับ จากทุกปีบ่เห็นหน่วยเห็นหมากแต่ว่าปีนี้ดกแฮง กำลังขึ้นไปอีก แมงอีนุนกินบ่ทันดอกผมว่ามันหลายโพด <laughs> บางรอบหนึ่งมันออกแล้วล่ะที่นี่แมงอีนุนมันมาสัตว์นะครับอันนี้กำลังออกเปีย ต่อต่อยอดกันเลย นะครับ ล้นทิ้งกับพอง ยอดมันดอกมันกินจนว่าบ่ทันพี่น้องมันหลายๆล้นทุกมื้อเด้เดี๋ยวพี่น้องอันนี้ของเมื่อวานเขาบ่ได้เก็บอันนี้ของมื้อนี้นะครับ ของมื้อนี้ เสียบอยู่เด้ลวกนะพี่น้อง นี่นะดอกมันนะ ดอกเพกา หญ้ากำลังปงคืนชีพพี่น้องมันตัดถ้ามันตัดจำโพดอะมันมันสิตาย ดอกเขาดอกบรินฟ้า อันนี้ของเมื่อวานนะครับ ก็ยังลวกได้อยู่ดอกแต่ว่าเขาก็เอาดอกไม้ นี่เห็นป่ะพี่น้อง ดอกบรินฟ้า พุ่น เฮ็ดอือคืออยู่ปีนี้เป็นไหน จังทุกปีถือแมงถือหยังกัดปีนี้ก็กัดอยู่แมงอีนุ่นดำ นะครับมันออกไปรอบนึงเห็นบ่หมู่หมู่ยอดตายๆแล้วมันก็ออกออกอีกมันมันหลายงามันก็ออกหลายยอด นะครับหลายเราให้เฮา นะมันออกเรื่อยๆเด้มันแทงดอกขึ้นมาตลอดเลยนะครับ บ่แม่นบ่ดกเด้ แต่ว่ามันสิติดลูกบ่ติดลูกแล้วก็อีกอีกเที่ยนึงนะครับ แต่ว่าถ้าเฮามีสาร จับลูกจับหยังโพดมันก็ดีคือกันนะครับ ดอกนี่บ่อึดกินแซ่บเพื่อนกันนะครับลวก เนี่ยขมอำลำสักหน่อยแซ่บ นี่ครับทำนี่ก็เลี้ยวแล้วนะครับมีล้นทุกมือ นะครับถ้าผู้ใดมันเจ็บก็นะครับเจ็บได้ทุกมือ หญ้ากำลังผมเพีย กำลังแตกขึ้นในไม้อีกนะครับนี่ กำลังพร้อมปรุง ตายยากอยู่ดอกพี่น้องแต่ว่าเขาต้องหดน้ำดูแลเขานะครับ เนี่ย กำลังสีเขียวๆคนหลอกเขียวขึ้นแล้วก็จะได้ตัดดีๆตัดจำมันมันตายไหมพี่น้องเขาเขาจะไปตัดจำเด้อมันบ่ตายดอกแต่ว่ามันฟื้นตัวยาก นะครับนี่กำลัง ขึ้นใหม่ ก็อีกจักน้อยก็จะได้ตัดอีก นี่ผักซีดา หุ่ง เตียวผักหุ่งมาปลูกเพิ่มนะครับจักน้อย นี่ก็เป็นหญ้าร้านกลางเต็นท์เอานะครับนี่กำลังคืนคืนเบิดเลย พอเขาหดน้ำนะครับ ช่วงแรกมันผมหดทุกมือนะครับบ่ให้มันแห้งเลย กำลังขึ้นมาใหม่ หญ้าที่เขาเฮ็ดนั่นแล้วเขาก็ตัดเอาเอาเอ็นตัดพี่น้อง เอาเอ็นตัด นะครับ เสียส่วนนี้แหละครับมันต้องได้ปลูกมาเพิ่มอีก ปลูกเพิ่มมาฮอดไป นะครับปลูกหญ้า ปลูกเพิ่มมาให้มันเบิด อันนี้ก็บรรยากาศยามมื้อเช้า นะครับ เก็บผักนะครับกินยามเช้าลวกกินแล้วปอกกับป่นไป นี่ครับ ปลากะนะครับ เริ่มใหญ่แล้วนะครับ ต้นพะยุงมันนี่ก็เริ่มนะครับผมก็เอาต้นยางนามาปลูกเสริม หลายสิบต้นนะครับหมู่ใดมันหว่างที่ผมก็ปลูกยางนา นะครับ เป็นโฮมเบิดเลยพี่น้อง ฝนก็ ตกแต่ว่าก็เพียงใดบุ ตกข้าวหนึ่ง ฝนเขียวชะอุ่ม ปักขันจองอยู่ใหญ่มาปลูกนี่ เห็ดน้าวานเขา มะเขือ นะครับนี่ กำลังงามนะครับเห็นป่ะปลูกแป๊บเดียวได้กินเหรอ นี่คือมะเขือ เดี๋ยวเอาพริกมาลงอีกนะครับ เอาพริกมาสับข้างล่างอีกนะครับเดิน เดี๋ยวลงบักพริกอีก นะครับ ปลูกแป๊บเดียวจะได้กินเหรอ เห็นป่ะครับ กล้วย อย่างนาตัวนี้ก็จะเป็นโฮมแมวนะครับในอนาคต ตะไคร้นะครับ มะเขือ พูดนะ เป็นหน่วยเหรอตอนนี้ก็กินได้เหรอเด้ เนี่ยอันนี้แซ่บนะครับผมหมัก พันนี่ เปาะ เดี๋ยวเอาพริกมาสามอีกนะครับนี่ ปลูกน้ำมือเลยนะครับปลูกเลาะต้นกล้วยแล้วพริก พริกกระเลื่องพวกพริก ขี้หนูพริกหยังนี่แหละครับ อืม เห็นปะ นะครับปลูกซ้ำนี่ก็สิได้กินละ แล้วก็ต้องเอามาลงอีกข่าก็ติดเบิดนะครับข่าหกเจ็ดกอ ไปกับเพราเฮา เดี๋ยวเอามาแซมกันหมู่นี่เราพริก ก็ได้กินเรื่อยอยู่เด้พริกก็ได้ นะครับเห็นปะ พริกบักไผ่ อืม พอได้กินอยู่นี่ เดี๋ยวมาปลูกอีกนะครับ ตรงไหนมันว่างเนี่ยปลูกได้เบิดนะครับพริกนี่ ให้มันเป็นโซน โพนเลยนะครับ นี่ครับปลูกพริกได้อีก ตะไคร้โอ้ตะไคร้ถือฝนครับพี่น้องงามแฮง บ่ได้ฉีดหว่านฉีดยานะครับนี่นี่ นี่ตะไคร้ มะเขือทำสาวก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ อืมตัวนี้คือเป็นสิ ตัวนี้น่าจะถูกตัดกำลังแตกไหม กำลังขึ้นไหมพี่น้องเด้อเนี่ยมันสามารถทำสาวได้นะครับถือเครื่องตัดหญ้าตัวนี้ นี่บ่เป็นหยังเดี๋ยวขึ้นไม้ได้ได้ต้นไม้สองสามต้น อืมมะเขือ แม่มันก็ดกสิพี่น้องมาที่นี่ ลองเนี่ยมันมันว่าง เนี่ยสามารถปลูกมะเขือหมู่ใดมันตายเราปลูกทดแทนได้นะครับ อืม เนี่ย เดี๋ยวเอาพริกมะเขือมาปลูกได้อีกนะครับนี่ ปลูกข้างคาเลยนะครับพี่น้องปลูกข้างต้นคาเลย ปลูกในหลุมเดียวกันนั่นแหละ ย้ำหดน้ำค่อยนั่นเดี๋ยวผมจะเอาพริกมาปลูกในหลุมเดียวกันกับคาปลูกข้างเนี่ยมันมันมีขี้งัวอยู่แล้ว ปลูกใส่หลุมเดียวกันเลย เดี๋ยวสิเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งนะครับ เอาพริกมาปลูกข้างเลยนี่ นะครับคาเขาบ่ได้โกนง่ายดอกเขาเอาพริก ปลูกข้างๆมันนี่เพราะมันมีฝุ่นอยู่แล้ว ครับภาพเบิ่งบรรยากาศในมื้อเช้าพี่น้องมื้อนี้แดดเริ่มออกแล้วเริ่มสิฮ้อนแล้วบัดนี้ แม่มเขียเนี่ย คือหลายแถบัดที่นี่กินทันเด้อ นี่นะเขาปลูกขายอยู่ตลาดเมื่อวานผมเบิ่งเนาะครับ ถุงละจักบาทละอยู่เทิงห้าง ยี่สิบบ่คือห้าสิบนี่แหละ อยู่ในห้าง แต่ว่าเฮามีนะครับพุ่นน่ะต้นหนึ่ง ต้นหนึ่งนี่ ดกไปหนาเด้อพี่น้องพุ่นน่ะ เห็นบ่น่ะ นี่ พุ่นน่ะ ถือขี้งัวเดี๋ยวเอาขี้งัวมาใส่อีกนะครับ เอาขี้อันนี้ก็เดี๋ยวเอาฝุ่นมาใส่อีก นะครับทุกหลุมแหละ เขียอย่างน้อยเนาะ ออกเป็นบักเขียอย่างน้อยเนาะ ตาย หนึ่งสองสาม หมู่ใดตายแต่มาแซมนี่ปลูกไปเบิดเลยนะครับ ปลูกลำแถวนี่แหละหมู่ใดแดดส่องถึงผมปลูกไปได้เบิดเลย พูดมาฮอดพุ่น เดี๋ยวปลูกบักเขือแบบนี้นะครับ เพราะมันเป็นห่มเพราะมันมักบ่บ่บ่ต้องแสงแดดจ้านะครับบักพริกก็ปลูกได้ เดี๋ยวมันลงเบิดเลยนะครับ เพราะว่ามันตัดหญ้าก็ง่ายนะครับเขือมันเป็น พืชอันนี้เขาตัดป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 ัดเข้าเดียว หน่วยงามคืออย่างนี้เดี๋ยวฝุ่นมาใส่อีกนะครับ ขี้งัวนะครับ หน่วยงามหน่วยของเขา ผักปลอดสารเคมีนะครับปลูกกินเอง ปลูกมันปลูกวาดเป็นหนักไปแนวเลยพี่น้องปลูก นี่แหละมันปลูกได้ทั้งสองฝั่งเลยนี่ นะครับดีกว่าเขาปล่อยพื้นที่ลง ปลูกเต็มแล้วก็ตัดหญ้าง่ายๆนะครับ บ่ได้เสียหญ้าแล้วก็ฝุ่นใส่เรื่อยๆเวลานั้นเขาก็ทำสาวเขาเอานะครับบ่ต้องปลูกดุ มะเขือมันได้เป็นปีอยู่แล้วครับพี่น้อง มะเขือเขา อืม มะเขือพริกปลูกทิ้งไว้รดครับ แล้วก็บำรุงเอา เอาฝุ่นใส่ โดนๆก็ฉีดฮอร์โมนนะจักหน่อย กับไอ้ ไอ้นั่นนะ มะเขือมันสิมีไอ้พวกมดแดงที่ว่ามันมดแดงหยังก็กัดเขาเจ็บๆนั่นแหละมันขึ้นไปไต่จับมันที่เฮ็ดให้ยอดอยู่ ยอดไอ้บ่งามนะครับ อืม หน่วยงามได้พี่น้องนี่ เห็นบ่ ปลูกซ้ำนี่ก็ได้กินแล้ว กินมาเบิดครับพี่น้อง เนี่ยกินมาเบิด บ่กี่ต้นเรื่องกำลังออกดอกเต็มต้น พุ่นนะ เดี๋ยวหมู่อีกหมู่หนึ่งผมก็จะมาลง ต่อๆกันไปอีกนะครับปลูก เพราะว่าอยู่เนี่ยมันมีขี้งัวหลายนะครับผมเอาขี้งัวมาลงหลายแล้ว นะครับได้ หมู่ใดมันสิตายเขาก็ปลูกแซมกัน ต้องเบิ่งดีๆเด้อพี่น้องบ่เห็นหน่วยมันเด้ นะครับ ต้องเบิ่งเล็งเบิ่งดีๆ มื้ออื่นก็เก็บได้อีกนะพี่น้องมันออกเรื่อยๆอืมก็ได้หลายแล้ว ทั้งพุ่นก็มีอีกเดี๋ยวพาเบิ่ง นี่ อันนี้ก็กลุ่มหนึ่ง นะครับนี่ แต่ว่าหมู่ใดมันอยู่ในห่มมันก็บ่ค่อย บ่ค่อยปานใดหรอกครับพี่น้อง มันอยู่ในห่มโพดว่าไงแดดส่องบ่ถึงก็ยังซุ่มนั่น ถ้าแดดส่องถึงมันก็ได้รับแสงแดดอันนี้มัน มันคุ้มโพดนะครับนี่ คุ้มโพดแล้วนี่ การให้หมากให้ผลก็บ่เท่าใดสู่หมู่นี่จังซี่หมู่แดดส่องถึงจักหน่อยลำไรนี่เพิ่น ยามเช้าก็ได้กินแดดแล้วนี่เห็นบ่ มันก็สิได้นะครับ ติดหมากติดผลไง ถ้าหมู่ใดมันถึกแดด น้ำบ่ถึกแดดน้ำจังซี่นะ นะครับ ปลูกได้อีกหลายครับส่วนนี้ ได้เป็นร้อยๆต้นแล้วครับนะ ส่วนนี้เดี๋ยวเอามาขุดปลูกขุดปลูกขุดปลูกไปเรื่อยๆนะครับคืออย่างผมเห็นจังซี่ ปลูกเติมไปเรื่อยๆพวกพืชอายุสั้น คือบางรุ่นเขาปลูกแซมกับ พวกหมู่นี้ไปมันก็เดี๋ยวก็หลายขึ้นหลายขึ้น เก็บขายได้จ่อยเท่าพี่น้องไปทีนี้ นี่ก็เป็นบ่อปลา นะครับบรรยากาศดีครับพี่น้อง ยามเช้า ได้แล้วผักเต็มนี่ ตัวนี้ก็จะเป็นลานหญ้านะครับ โอ้หน่อไม้ไม่บ่ได้ตัดออกก็เถี่ย ทางหลังอยู่ เดี๋ยวพี่น้อง ต้องหักออกเลยเด้อนี่บ่ให้บ่เอาต้นแล้ว สับออกพุ่นนอหนึ่งบักยาว ต้องสับออก นี่หมู่นี้เขาใส่เอ็นปลูกตัดมันที่สังสีแหละครับหมู่นั้นกำลังขึ้นหมู่นี้ ถ้าเขาใส่เอ็นปลูกตัดเนี่ยมันที่เป็นจังซี่นะครับ มาเบิ่งของแท้มันสีเขียวเด้พี่น้อง เขียวอย่างดีเลยล่ะ เนี่ยเรียบเนียนเลยเป็นลานหญ้าอเนกประสงค์นะครับไว้ กลางต่อกลางเต็นท์ได้เบิดแล้วครับ แต่ว่าก็กำลังฟื้นตัวทั้งนั้น นะครับ เสียมตัวนี้ ตาล เห็นนังปะ ย่างบ่ตากแดดก็ได้นะครับ นี่ก็จะเฮ็ดหม่อง ตรงจุดนี้นะครับที่เฮ็ดหม่อง จุดชมวิวนะครับจากสี่เมตรพุ่นละนะครับอยู่ข้างต้นดูนี่แหละเฮ็ดบันไดขึ้นไปเฮ็ดเฮ็ดเป็นผักนะครับเฮ็ดเป็นตัว L กลางเทิงก็สิเป็นนางได้นะครับแต่บ่มีหลังคา จุดนี้นะครับนี่จุดนี้เฮ็ดบ่ใหญ่แล้วครับ นะครับในโอกาสต่อไปนะครับเป็นหม่องจุดชมวิวอยู่กลางสวนเลยเด้อนี่ตรงนี้ จุดกลางสวนเลยแหละนะครับ นะครับระหว่างนั้นเขาก็มีผักให้เบิ่งพร้อม นะครับนี่แปลงผัก แล้วก็ตรงนี้นะครับก็สิเป็น กระท่อมนานะครับ ตรงนี้ ค่อยๆพัฒนาไปพี่น้อง หญ้าอยู่พุ่นก็ตัดเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็อีกส่วนหนึ่งปลูกผักไว้กิน แล้วก็เสียวบักพริกบักเขือมาเติมอีก นะครับอันนี้ก็แค่ นะครับโอเค นะครับเดี๋ยวก็เติมอีก พริกแด่ มันว่างหลายนะครับพี่น้อง หมูมันที่เขาเอามาปลูกมันแก่เนี่ยมันก็ตายก็มี นะครับเนี่ย ต้องเสริมอีกขึ้นไหมบักพริกกำลังฟื้น แข้งได้กินหน่วยเด้อครับเด้อนี่ แข้งนะ แข้งได้กินหน่วยแล้ว จน จนแก่แล้วก็มี กินบ่ทันดอกพี่น้องถ้าเขาได้ปลูกแล้วบักแข้ง สามารถเนี่ยชิ้นสองต้นนี่ก็บ่ทันแล้วน้ำพริก กระปุงกะปิ นี่ครับส่วนนี่ บักฮุงกำลังขึ้นนะครับ บักฮุงก็เติมอีกเติมกลางอีกนะครับบักฮุงก็จะหกเจ็ดต้นหมดครับเติมกลาง จักหน่อย นี่ก็ผักอีตู นะครับ บักฮุงบักฮุงกำลังออกดอกแล้วครับเดี๋ยว บักนาวหล่นกินจนบ่ทันปีนี้บักนาวดกแห้งครับ นี่บักนาวนะครับ บักนาว ตะไคร้ มะเขือเทศอันนี้มะเขือเทศ เขาเอานี่ครับในก้นครัวมาหวานๆนะครับเด้อกำลังออกหน่วยเห็นบ่ เดี๋ยวเสียวพันธุ์มันหวานๆต่อยอดเขาอีก นะครับที่บ่ได้ซื้อพันธุ์เขาเป็นพันธุ์แท้นะครับ ถ้ามันเกิดลักษณะแบบเนี้ย ก็คือเขาได้พันธุ์แท้นะครับเขาบ่ได้ซื้อเขามาเขาเอาในมันมาหวานๆๆเขากินมันบ่ล่ะตำเราก็หว่านเราก็เกิดมาปุ๊บเราก็เอาพันธุ์มันเลยไปสิ นะครับ ก็จะได้หน่วยออกมาใหม่ ดกนะครับลูกดกดี พันธุ์นี่ดกดี นะบักเขียเขียกับแพงในปีนี้พี่น้องน้อยเดียว บักนาวเห็นคักพี่น้องบักนาวนี่ปีนี้นี่บ่อึดบ่อยาก อืม อืม มีแทบทุกอย่าง บักไข่นะครับ ส่วนทางนี้ก็เป็นใบกะเพรานะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เฮ็ดเป็นดงกะเพราไว้อย่างดีเลย นะครับกะเพราผมมีหลายป่า ใครบอกมันอึดอยากกินดีนักปลูกไว้อย่างที่เลยครับให้มันหล่น ออกดอกแล้วมันก็หล่นอยู่นี่แหละนี่ อันนี้เป็นกะเพราที่เขาซื้อน้ำมันร้านนั่นมาปลูกไว้ แต่ว่ากะเพราป่านั้นอยู่หลังห้องน้ำพี่น้องนะครับ อืม มะเขือคืน เขือคืนเปาะตัวนี้นี่พี่น้อง ถอนมาปลูกด้วยนี่เดี๋ยวถอนมาอีก มะเขือคืนเปาะเดี๋ยวถอนมาอีกคุณหมู่ผมถอนมา กำลังแตกยอดนี่เด้มะเขือคืนเปาะ กำลังแตกยอด อันนี้ต้นพะยอม พะยอมนะครับปลูกไว้ใกล้บ้านดอกเขาหอมดีเด้พะยอมนะครับ นะครับมันจะได้เตรียมพื้นที่ดอก เตรียมมันเต็มหนีเลยนะครับให้มีแต่แนวกินผสมกันเลย นี่ก็ บักฮุงบักฮุงละสิใส่อีกเนี่ย กะเพราก็มีแล้ว มะเขือ เทียไอ้กระชายพี่น้องกระชายไว้ทำนี้ ต้องกระชายมาใส่อีก เขียคืนเปาะ นะครับ ครับบรรยากาศ นะครับหญ้า บักเขียบแม่มลืมเก็บบักเขียบพี่น้อง บักเขียบ ดกเลยครับปีนี้แต่ว่าลืมเก็บ มันเบิดน้อยเลยเด้อ ว่าหันนี่เก็บจนบ่ทันหมดเลย นะครับนี่ น้อยหนานะครับ เดี๋ยวจะได้เก็บอีกจักหุ่น มื้อนี้ก็แม่มเสานี่ล้ม ต้นนี่หยังบ่พี่น้องนี่ล้มเสย เพิ่นกินกับขนมเส้น เพิ่นว่าเอามาจาก ไอ้ ไอ้หยังก็ ภูผาม่านนะครับต้น ขอเขาเจ้ามา นี่ เพิ่นว่ากินกับขนมเส้นว่าซั่นว่าทางภูผาม่าน สถานที่ท่องเที่ยวนั่นแหละครับพี่น้องแถวนั้นแหละ พี่นะครับติดแนวคีบอ้อยเพิ่นก็ ขอเขาเจ้าเพิ่นให้มาสองต้นนะครับ มันที่มันๆจักหน่อยนะครับ อันนี้ก็ปลูกกระทุกลก ตัวนี้กำลังขึ้นงามเหรอพี่น้อง นี่ งาม มันไตโดยที่บ่นั่นยากก็ได้พี่น้องมันบ่ไตน้ำเสาเองก็ได้นะครับนี่ เนี่ยมันที่มันมันดอกจักเขาเอิ้นใบหยังผมก็ลืมแล้ว ใบใบหยังก็ใบแต่เจ้าบอกหยังจักอย่างนี่แหละ กินกับ ลาบก็ยังได้เบิดเด้อครับเด้อนี่ลาบ มีอยู่สองต้นมันดีนี่แหละมันขึ้นหานดีอยู่ นะครับ ก็พยายามปลูกจนว่าพี่น้องนี่แหละ อันใดที่เป็นเคี้ยเป็นหยังผมก็เอามาใส่ ไอ้ผักกัน ผักสาบก็ปลูกพยายามปลูกอยู่ได้พี่น้องเด้อแต่หวานก็บ่ปานใดนะครับบ่ขึ้นปานใด นะครับ เอาพี่น้องเนาะจังมาติดตามกันนะครับ เบิ่งคลิปต่อไปเลยนะครับสวนไพฑูรย์เกษตรผสมผสานนะครับ นะผักหวานก็มีได้กินเรื่อยอยู่นะครับ ผักหวาน ผักหวานชะอม หน้านี้ก็จะเป็นหน่อไม้แกงหน่อไม้นะครับผักหวานก็มีเบิ่งเรื่อยนะครับเห็ดก็ออกเรื่อยได้พี่น้องเห็ด เห็ดปวกเห็ดหน้าขาวเห็ดน้ำหมากนะครับ คือคือเบิดแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้กำลังลงบักพริก แต่ละ สี่หาต้นอยู่นะครับในป่าผักหวานบักพริก นะครับบักพริกกะเลียง ปลูกในห่มลำไรลำไรมันได้ขึ้นดีนะครับผมกำลังสิไล่ไล่ไล่ปลูกพริกกะเลียง แต่ว่าต้องให้มีหม่องแดดส่องถึงนะครับ ไหลลงเรื่อยๆมือละ หาต้นสิบต้นนะครับลงแต่ละหลุมสองหลุมจังซี่แหละครับหลุมละสี่หาต้นหมดเลย นะครับปลูกในร่มลำไรจังซี่แหละครับ ทดลองปีกายมันได้ผลกำลังใหญ่ท่วมหัวยันมือผมเหรอพริกกะเลียง ก็เลยว่าเดี๋ยวมาลงลงมืออีก ลงร้อยต้นเหลือยังห้าสิบก็ยังดีนะครับ เอาพี่น้องเนาะจะไปพอกันนะครับ คลิปต่อไปครับ